สวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะในช่องพลายแซมสันขวัญเมือง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้นะครับ เราก็มาทำนานะครับวันนี้
อืม
อากาศร้อนมากนะครับ
วันนี้
คิดถึงเปลที่เคยเอนหลังนะครับ
คิดถึงช้างที่บ้าน
คิดถึงช้างที่บ้านแล้ว
อืม
ว่าจะกลับบ้านก็ งานอยู่นาก็ยังไม่เสร็จนะครับ
วันนี้ เราไม่ได้เด็กๆมาครับเพราะว่าวันนี้เรามา ตอนเที่ยงแล้วเนาะ
เรามาแต่เช้าเรามาแต่เช้า
อืม <laughs> เช้าเช้าเลย เรามาตอนเที่ยงครับเพราะว่าช่วงเช้าภารกิจเราเยอะ ตัดเพราะว่าวันนี้หญ้าหมดต้องไปตัดหญ้าก่อนนะคะ นี่ก็เลยเพิ่งมาตอนเที่ยงก็เลยไม่เอาเด็กๆมาด้วยเพราะว่าวันนี้อากาศค่อนข้างร้อน ไม่เหมือนวันนั้นค่ะดูแดดโอ้ อันนี้จะเป็นอีกที่ ของวันนั้นเนาะ อืม ก็เอากันหลายยกแล้วค่ะนี่เอาตั้งแต่นู่นค่ะ นู่นรถเราจอดอยู่นู่น ตอนนี้ก็โอ้ยังไม่ได้ครึ่งนาเลยค่ะ เอาผักบุ้งออกนะคะวันนี้เอาผักบุ้งออก นู่น ลมออกแล้วครับพลายสอนของเราถึงกับต้องคลานเอาเลย ปีที่แล้วหรือปีก่อนที่เราจ้าง
ปีที่แล้วครับปีที่แล้ว
จ้างคนเอาออกเนาะฮะ
ปีที่แล้วครับ
ปีที่แล้วเนาะแต่ว่าปีนี้ ทำเองค่ะนุ่นทั้ง คลานทั้งนั่ง เสื้อผ้าเอาไม่ได้เลยค่ะตอนนี้ดู ฝั่งเราสองผัวเมียนะคะวันนี้ แต่อีกฝั่งนี้ดู โอ้นู่น กี่คนเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด โอ้แปดคน ฝั่งนี้จะเป็นนาของ อ่าบ้านสีทับไทยนะคะ ที่มีคนงาน อันนี้จะเป็นฝั่งของเรา คนงานอยู่คนเดียวนะครับดู ทีนี้เราทุนน้อยนะไม่มีทุนที่จะจ้าง ก็เลยสู้เอาเองก่อนค่ะนี่ ได้ไปวันละนิดวันละหน่อย ก็ยังดีเอาตอนนี้ดูครับดูทาตูดตูดเอาแล้วเพราะว่าวันนี้แดดร้อนเหลือเกินค่อนข้างร้อน แต่ยังดีที่มีลมมาหน่อยนะคะ อืมนู่น ฝั่งนู้นเขา
เสร็จแล้วครับ
โอ้ใกล้จะเสร็จแล้ว
อืม จะได้กลับบ้านแล้ว
พนักงานเยอะนะคะนู่น ฝั่งนี้เป็นนาของน้องสาวควานเล็กนะคะที่มีพนักงาน
มาทำไรเหนื่อยใจเหลือเกิน
อืม นู่นอันนี้พนักงานเดินไปเดินมาทั้งวันเลยค่ะนี่
ใจตัวใจพังหมด
อืม
กล้วยมู
โดลจีนา
ตัว พอเลย
อืม ดูนะคะดูควันของเราคนเดียวครับกับฝั่งนู้นแปดคน อ้าว จิบจิบค่ะ ตอนนี้ขนาด เริ่มต้นเริ่มแรกก็ลุกนั่งลุกนั่งก้มก้มเอานะคะ ไปไปมามาตอนนี้เริ่มคลานเอาแล้ว พาแบรนด์มาด้วยวันนี้สงสัยต้องบ่นแน่นอนเลยค่ะวันนี้เพราะว่าแดดร้อน พรุ่งนี้เราอาจจะพามานะคะมาแต่เช้าถึงจะไม่ร้อนนะคะ
ครับวันนี้ก็ สู้ให้เต็มที่นะครับ
สู้เต็มที่คิดว่าคุณคิดว่าเราจะทำเสร็จไหมสองคนนี้
ไม่เสร็จก็ไม่เป็นไรครับ
<laughs>
ทำไปเรื่อยครับ
ดูค่ะผักบุ้ง ยอดสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะดู
ใครอยากได้ไหมครับ
อืม
เก็บให้เก็บฟรีนะครับ
นะให้เก็บฟรีเออใครอยากได้มาขุดเอาฟรีแล้วใช่ไหม ถ้าเก็บต้องโอ <laughs> อี ดูครับ ถ้าลุกนั่งมันจะอันนี้ใช่ไหม
ปวดหลังครับ
ปวดหลังเวียนหัว โอ้ดู ปึ๊บโอ้โห มืออาชีพครับดู ท่านใดอยากอ่าลอกเลียนแบบก็ได้ไหมครับ
ไม่สงวนลิขสิทธิ์ครับ
ไม่สมมติก็สิ <laughs> อันนี้ไม่
อันนี้คือ คือย่นระยะนะครับได้ได้ไกลนะครับ
ไม่ใช่ทหารพรานครับ อันนี้ไม่ใช่ทหารพราน
ไหนจะ
ไม่ได้ทำการหมอบนะตอนนี้
นะครับ
หรือคู่ต่อสู้ฝั่งนู้นจะเห็นนะระวัง อุ้ย โอ้
ครับจะได้ย่นระยะนะครับ
เยอะเลยโอ้ยสงสารข้าวลุกขึ้นมา โอ้โอ้ โอ้
นะครับโอ้ระยะยาว
ตรงนี้ดีนะตรงนี้ไม่มีข้าวนะคะดู เอาท่านเหนื่อยก็มาพักได้นะครับ
โอ้พักไม่ได้ครับเราต้องทำไปเลยครับ
พักไม่ได้ นี่ยิ่งตรงนี้ยิ่งเยอะค่ะนี่โอ้ย จะผักบุ้งเลย โอ้
ถ้ามีน้ำ
อ๋อถ้ามีน้ำ
ว่าจะใช้ ยาฉีดก็กลัวอันตราย
ถ้าจะใช้ยาฉีดก็ไม่ได้นะคะเพราะว่าไม่มีน้ำ
กลัวอันตรายด้วย
อืมเราก็เลย ปีนี้ก็เลยทำไปเรื่อยๆค่ะวันละนิดวันละหน่อย เดี๋ยวทำ จากนาเสร็จเดี๋ยวเราก็ต้องกลับไปครับเพราะว่าทิ้งลูกไว้อยู่บ้านในวันนี้
เนี่ยเอาให้หมดที่นานี่ก่อนก็ได้ครับ
อืม เดี๋ยวเราทำก่อนนะคะช่วยพลายสอนก่อนเดี๋ยวพลายสอนจะนอน เกลียกข้าว เละหมดนะคะดู โอ้โอ้ อ่าเดี๋ยวเราไปที่นาที่โอ้ไปที่ไหนนะ ไปที่บ้านกันต่อเลยค่ะตอนนี้ขอทำนาตรงนี้ ให้เสร็จก่อน อ่าตอนนี้เราก็ มาถึงบ้านแล้วเรามาดู วันนี้ คนหนีงานครับวันนี้ไม่ไปช่วยทำงานเลย อ้าว อยู่กับใครวันนี้สิ นับหนึ่งถึง สามถ้าไม่โผล่หน้าออกมาโดน นับเพาะ
สาม
สามปุยโดนละ หนึ่ง
ตักมันกว้างได้บ่อยู่
สอง
ตักมันกว้างได้บ่
ไม่ยอมมาครับไม่ยอมมาวันนี้อู้งานไม่ไปช่วยงาน
ลืมโต๊ะ
ทำไมไม่ไปถ้างานไปวันนี้เนี่ยเสร็จเลย
คุณแม่บอกว่าไม่ให้ไป
เหรออาบอกว่าไม่ต้องเกรงใจใช่ไหม
เออตักมันกว้างใครเลยกูว่า
ฮะ
ไม่ได้พูดแบบนั้นก็บอกว่าอยากไปมากอยากไปมากคือคุณแม่ไม่ให้ไปเลย
อยากไปมาก คุณแม่ไม่ไป
อืมทำไมไม่เก็บขี้ช้างรอเพาะบ้างอ่ะ
เอาถ้างั้นเก็บขี้ช้างรอวันนี้ พี่เตยกับพี่เทนยังไม่มานะคะวันนี้
วิ่งโอ้วิ่งโอ้
อืมเอา ทำงานเอาไปเอาน้ำให้กินก่อนนี่เพิ่งมาจากนาเหนื่อยๆกำลังหิวเลยนี่ เร็วครับเร็ว เอาเร็วๆโอ้น้ำพี่เทนมาแล้วมาขวดเดียวเอง ไม่เผื่อแผ่เลยบอกมาเอามาอีกหนึ่งขวด
อ่ะน้ำเหลืองน้ำ น้ำเย็นมาจากออสเตรเลียเลยครับ
อยากโดนครับอยากโดนฉันแกล้ง โอ้โหดูสภาพเมื่อกี้พ่อนะ ไปนอนกลิ้งเลยไง สบายมากเลยใช่ไหมพ่อ พ่อแบบว่าไปนอนในทุ่งนาเลย เชื่อไหมพรุ่งนี้ไปไหม โอ้มันสนุกมากเลยนะพ่อแบบว่า นอนเต็มเลย
ไม่เชื่อ
ไปไหมพรุ่งนี้น่ะ
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อได้ยังไงเดี๋ยวให้ดูคลิป
เชื่อไหม
อากาศก็เย็นสบาย
พรุ่งนี้ไปก็ได้
ฮะ
พรุ่งนี้ไปก็ได้
พรุ่งนี้ไปก็ได้เออ
ไม่จำได้
เนาะ เอ๊ะเอ๊ะ จัดการเมืองเจ้านะเรื่อง
แต่นี่มันเด็กแคระเลยว่ะ
นี่คือดาบแบบ
อืม มันเด็กแคระไหนเสื้อก็ตัวใหญ่ๆกางเกงก็ใหญ่ๆอ้าวทีนี้ก็จะต้องไปทำความสะอาดช่วยพ่อนะคะเพราะว่าวันนี้
นี่เรากำลังจะขี่
สงควานไม่อยู่คุณพ่อต้องทำงานคนเดียวเดี๋ยวหมูแบนต้องช่วยนะคะอ่า พอเสร็จแล้วพักผ่อนกินน้ำแล้วก็นี่ค่ะควานเล็กเรา ต้องจัดงานคนเดียวอีกแล้วนะคะดู เจ็ดเชือกวันนี้โอ้โหถอดเสื้อสู้เลย เดี๋ยวดูท้องนะคะ ไหนนี่แบนตู้ถังเนี่ยไหนถังทำไมไม่ช่วยเพราะ ฮะ เกรงใจใคร โอ้โหหมูแบนบอกว่าเกรงใจครับไม่ต้อง แล้วจะไปเดินตามเขาทำไมถ้าเกรงใจ อืม โอ้ฝั่งนู้นเขามีกลองยาวอะไรเนาะ ดนตรี เนี่ยค่ะ พอเสร็จจากนาแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะเสร็จงานนะคะ กลับมาถึงบ้าน ก็ต้อง มาทำความสะอาด พักช้างหรือที่พักช้างต่อนะคะ เอาคลาดมาไปไงไปเดี๋ยวแม่จะช่วยเพาะกลาดเด้อ แรน เอาคลาดมาลูก เราไม่รู้สิครับ ไปหา
เฮ้ยผ่าน
อยู่บ้านพี่เต้ยป่ะ นู่นนู่นนู่น
นี่ก็พลาด
เออคลาด เพราะว่า คุณพ่อ ใช้เดียวค่ะวันนี้เราต้องช่วย ไปไหนนั่น
น้ำไม่ติดแจ๊
โอ้เปิดน้ำให้พี่แซม อ่าโหแวนเปิดน้ำให้พี่แซมกินนะคะ อืมตัวปูก็อยากช่วย โอ้โยนสกไกลเลยครับควานเรา เพราะว่าคุณพ่อไม่ได้อยู่ด้วยนะคะ <laughs> เพื่อความปลอดภัย โอ้ให้พี่แซมกินน้ำ
อยากให้ดูค่ะ
อะไร
แล้วทำแบบนี้ครับโอมาก็ยกให้
เพราะว่าก็ยกให้
ระวังพ่อ
จะโดนหัวพ่อ งั้นก็หาถุงมือมาเก็บอะไรไปเดินตามเขาทำไมก่อกวนเฉยๆนะดูไม่ได้ช่วยงานเลย ไปก่อกวนช้าง เออคนบ้านนู้นเขาเต้นกองยาวอะไรไง น่าสนุกเลย ดูค่ะดู
ก็มีงานบวชบ่
เขามีงานบวชบอก <laughs> เอาเอาไหนเต้นกองยาวหน่อยสิครับ เต้นดีๆ
ให้คุณพ่อมาเต็มเลยครับ
โอ้ต้องให้คุณพ่อเต้นด้วยอืม ไม่คือครับไม่คือเลย อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะยังไงก็ หมูแบน
ยังไงก็ฝากติดตามในช่องของเราด้วยนะครับในช่องพายแต่เพื่อขลุ่มครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งครับสวัสดีครับ
มันเต็มจอสวัสดีครับดีๆ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ